สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องเลขสวยพารวยกันอีกแล้วนะคะ ก็สวัสดีวันแม่นะคะ วันที่ สิบสอง สิงหาคม ยังไงวันนี้ก็อย่าลืมบอกรักแม่กันด้วยนะคะ ส่วนในคลิปนี้ค่ะ แอดก็ได้ทำการรวบรวม แนวทางเลขเด็ดสำนักดังนะคะ มาแบ่งปันให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆได้รับชมกันเช่นเคยเลย ไม่ว่าจะเป็นผลงานของแอดใบฟ้าที่ เอฟ ซี ถามหามานะคะ แล้วก็มีของคนโคราชที่เป็นรูปภาพพื้นหลังสีขาวนะคะ @หวังอันนี้จะเป็นชุดข้อมูลสามตัวค่ะ บนนอนมาของ @ตี๋น้อย แล้วก็มีเลขดับของแอดแอปเปิลด้วยในช่วงท้ายคลิปนะคะ แล้วก็ยังมีสำนักอื่นๆเพิ่มเติมอีกมากมายเลย เดี๋ยวเราลองไปรับชมกันนะคะ ว่าจะมีสำนักอะไรกันอีกบ้าง ก่อนอื่นค่ะ ทั้งช่องของเราเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอข้อมูล เพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ แล้วก็ทั้งช่องของเราไม่สนับสนุนการพนัน หรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดด้วย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทั้งช่องของเราด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ เรามาดูผลงานของ @หวังกันก่อนเลยนะคะ อันนี้จะเป็นข้อมูลชุดบนค่ะ เลขเด่นของเขาให้เลขศูนย์กับเลขสอง เจาะชุดสองตัวก็จะมีสองศูนย์ สองสี่ แล้วก็ศูนย์สี่นะคะ ชุดสามตัวก็จะให้หนึ่งสองศูนย์ หนึ่งสองสี่ แล้วก็หนึ่งศูนย์สี่ค่ะ ส่วนอีกหนึ่งชุดนะคะ แอดก็ได้อัปโหลดไปแล้ว สามารถรับชมได้เพิ่มเติมทางช่องของเรา แอดก็ขอบคุณของ @หวังด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ของ @นางฟ้ากันเลยค่ะ อันนี้เป็นผลงานแนวทางงวดที่แล้วของเขาที่ให้มานะคะ ก็เข้าไปเพียงแค่เลขเด่นคือเลขห้าเนาะ ส่วนตัวเจาะก็พลาดไปหลุดไปค่ะ ผลงานแนวทางงวดนี้นะคะ คู่โต๊ดบนล่างของเขา เลขเด่นให้เลขแปดกับเลขเก้า ชุดวินก็จะมีเลขห้า เลขหก เลขเจ็ด เลขแปด เลขเก้า นำมาจับคู่ชุดก็จะมีเจ็ดห้า แปดห้า เก้าห้า เจ็ดหก แปดหก เก้าหก เจ็ดแปด เจ็ดเก้า แล้วก็แปดเก้าค่ะ ของ @นางฟ้าก็มีเข้าบ้างหลุดบ้าง แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ของดอเด็กชนสองกันเลยนะคะ แนวทางงวดนี้ชุดพวงของเขาให้มาห้าตัว จะมีเลขสอง เลขศูนย์ เลขหก เลขสี่ แล้วก็เลขแปด เจาะชุดสามตัวจะให้หกศูนย์สอง หกสี่แปด สองตัวบนล่างก็จะมีศูนย์สอง ศูนย์หก สี่แปด แล้วก็สี่หกนะคะ อ่าบางงวดแอดเจอผลงานก็เลยนำมาแบ่งปันให้งวดไหนไม่เจอก็ขอประทานโทษด้วยเนาะ แอดก็ขอบคุณของดอเด็กชนสองด้วยค่ะ เรามาต่อกันที่ของคนโคราชรักไก่ชนกันเลยนะคะ ที่เป็นรูปภาพพื้นหลังสีขาว อันนี้เป็นแนวทางงวดที่แล้วของเขาที่ให้มา เด่นสิบหน่วยบนให้มาสามตัว เลขสามก็เข้าไปนะคะ สลากออกสี่ห้าสามเลขสามไปออกหลักหน่วย ส่วนผลงานแนวทางงวดนี้เด่นสิบหน่วยบนของเขาจะให้เลขสาม เลขห้า แล้วก็เลขหก เอฟ ซี ท่านใดที่ติดตามผลงานของเขาอยู่ก็มาแคปเก็บเป็นข้อมูลได้นะคะ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยค่ะ ชุดต่อมาก็จะเป็นของแอดใบฟ้าที่ เอฟ ซี ถามหากันมานะคะ ผลงานแนวทางงวดที่แล้วของเขาอันนี้ให้มา ก็เข้าไปอยู่สำหรับชุดข้อมูลสองตัวก็คือ สามห้าห้าสาม ส่วนแนวทางงวดนี้เราก็มาตามกันต่อเลยนะคะ เจาะชุดข้อมูลสามตัวของเขาก็จะให้ เก้าสองสี่ เก้าสองห้า เก้าสามสี่ เก้าสามห้า ชุดข้อมูลสองตัวก็จะมี สองสี่ สามห้า สองหก สามสี่ สามห้า แล้วก็สามหกนะคะ ก็ไม่รู้ว่าแนวทางงวดนี้จะเข้าดีเดินดีต่อไหม ผลงานที่เขาให้มาก็ไม่เยอะนะคะ แอดก็ขอบคุณของใบฟ้าด้วยค่ะ ต่อมาค่ะ จะเป็นบนนอนมาของแอดตี๋น้อย แนวทางงวดที่แล้วของเขานะคะ ให้มาสามตัวค่ะ ก็เข้าไปสองตัวคือเลขสามกับเลขสี่เนาะ ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะ เด่นบนสามตัวของเขาให้เลขแปด เลขศูนย์ แล้วก็เลขหนึ่ง ก็ใครชื่นชอบคู่ไหนยังไงนะคะ มีตัวเติมยังไงก็สามารถเมนพูดคุยกันไว้ใต้คลิปได้เนาะ เผื่อเรามีโชคมีลาภร่วมกัน แอดก็ขอบคุณของแอดตี๋น้อยด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ จะเป็นของแอดกริดนะคะ เป็นข้อมูลชุดล่างของเขา อันนี้แนวทางงวดที่แล้วให้มาก็พลาดไปหลุดไปนะคะ สลากออกหนึ่งหนึ่ง ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะ ชุดสองตัวของเขาก็จะให้ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สาม หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด สองสี่ สองห้า สองหก สองเจ็ด สองเก้า สามสอง สามห้า แล้วก็สามแปดนะคะ ส่วนข้อมูลชุดบนของเขา แอดก็ได้อัปโหลดไปแล้วเนาะ สามารถรับชมได้เพิ่มเติมทางช่องของเรานะคะ แอดก็ขอบคุณของแอดกริดด้วยค่ะ เรามาต่อกันที่ของแอดระเด่นกันเลยนะคะ อันนี้เป็นชุดสรุปของเขาเลยค่ะ แนวทางงวดนี้เรามาดูข้อมูลชุดบนกันก่อน เลขเด่นของเขาให้เลขเจ็ดกับเลขแปด เจาะชุดสามตัวก็จะให้ สองแปดเจ็ด สองเจ็ดหก สองเจ็ดสี่ สองเก้าสี่ สองเจ็ดเจ็ด ชุดสองตัวพิกัดบนก็จะมี แปดเจ็ด เจ็ดหก เจ็ดสี่ เก้าสี่ แล้วก็เจ็ดเจ็ดนะคะ ข้อมูลชุดล่างเลขเด่นให้เลขหกกับเลขเจ็ด ตัวเจาะก็จะมี หกสอง เจ็ดเก้า เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง แล้วก็หกศูนย์ค่ะ ของแอดระเด่นก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างเนาะ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่เลขดับของแอดแอปเปิลกันเลยนะคะ ที่ เอฟ ซี ถามหามา อันนี้เป็นแนวทางงวดที่แล้วของเขานะคะ ดับหลักร้อย ดับหลักสิบ แล้วก็ดับหลักหน่วยบนค่ะ แนวทางงวดที่แล้วให้มาแต่ละหลักอันนี้ก็ผ่านทุกหลักเลยนะคะ สลากออก สี่ห้าสาม ส่วนแนวทางงวดนี้ดับหลักร้อยของเขาให้เลขหก ดับสิบบนของเขาให้เลขแปด ดับหน่วยบนของเขาให้เลขศูนย์ ส่วนดับบนทุกหลักของเขาแนวทางงวดที่แล้วให้เลขศูนย์มา สลากออก สี่ห้าสาม ก็ถือว่าผ่านนะคะ ส่วนแนวทางงวดนี้ดับบนทุกหลักของเขาค่ะ ให้ตัวเดิมคือเลขศูนย์ ส่วนดับสองตัวพิกัดบนแนวทางงวดที่แล้วให้มาก็ถือว่าผ่านนะคะสลากออกห้าสาม ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะ เอฟ ซี ท่านใดที่ชื่นชอบก็มาแคปเก็บไว้เป็นข้อมูลกันได้นะคะสำหรับดับสองตัวพิกัดบนของเขา อันนี้คือดับตรงๆนะคะตัวกลับไม่เกี่ยวเนาะส่วนต่อมาจะเป็นดับชุดสามตัวพิกัดบนสามสิบชุดหกกลับ แนวทางงวดที่แล้วให้มาอันนี้ก็ถือว่าผ่านนะคะสลากออกสี่ห้าสาม ส่วนผลงานแนวทางงวดนี้แอดก็นำมาแบ่งปันให้แล้วค่ะอันนี้เป็นดับบนสามสิบชุดหกกลับเลยนะคะอันนี้ตัวกลับเกี่ยวด้วยนะคะ แต่ถ้าชนเลขเด่นยังไงก็ให้เลือกเลขเด่นไว้ก่อนเนาะ ส่วนต่อมาจะเป็นชุดดับล่างค่ะอันนี้เป็นแนวทางงวดที่แล้วให้มาดับสิบล่างหน่วยล่างดับสิบล่างถือว่าผ่านนะคะส่วนหน่วยล่างไม่ผ่านค่ะ ส่วนแนวทางงวดนี้ดับหน่วยล่างของเขาให้เลขเก้าส่วนดับสิบล่างของเขาแอดยังไม่เจอเดี๋ยวถ้าเจอจะนำมาเพิ่มเติมให้ทีหลังนะคะ ส่วนดับล่างทุกหลักของเขาแนวทางงวดที่แล้วให้เลขหกมาสลากออกหนึ่งหนึ่งก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับล่างทุกหลักของเขาให้เลขสอง ชุดต่อมาจะเป็นตัวเจาะของเขาแนวทางงวดที่แล้วให้มาอันนี้ก็ไม่ผ่านนะคะสลากออกหนึ่งหนึ่ง ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะก็มาแคปเก็บไว้เป็นข้อมูลกันได้นะคะอันนี้ก็คือดับตรงๆนะคะตัวกลับไม่เกี่ยวเนาะ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับข้อมูลชุดนี้ที่แอดนำมาแบ่งปันให้ต้องการข้อมูลสำนักไหนเพิ่มเติมก็เมนพูดคุยไว้ใต้คลิปได้เดี๋ยวถ้าแอดเจอจะนำมาแบ่งปันให้ส่วนคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากราบขอบพระคุณค่ะ